ก่อนหน้านี้เรารีวิวหูฟังอย่าง SoundPEATS ไปเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระแสตอบรับนั้นดีเหลือเกิน แต่ว่ารุ่นก็เยอะนะคุณตรงๆ วันนี้เลยรวบมาเลยคุณผู้ชม สี่ รุ่นนะหูฟังระดับ High Res ในงบประมาณ สองถึงสามพัน บาทของ SoundPEATS เนี่ยเลือกรุ่นไหนดีมันแตกต่างกันยังไง ไปดูกันดีกว่าถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา คุณผู้ชมเห็นไหมว่านี่คือหน้าตาของหูฟังให้ดูนี้ดีกว่านี่เป็นไงคุณผู้ชมหน้าตานี่ดูดีมีชาติตระกูลมากนะคะสำหรับ SoundPEATS นี่กระแสตอบรับนี่ในช่อง Step Geek ของเราเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีมากก่อนหน้านี้ตัว เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่ก็คือขายกันถล่มทลายแค่น่ารักก็ซื้อแล้ว อันนี้ก็คือเจ๋งมาก แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแรกนี่ตัวนี้คือ Engine สี่ นะคะแล้วก็มี Opera ศูนย์สาม Capsule สาม Pro แล้วก็ Mini Pro เอช เอส โอ้โหนี่หมดนี่เลยนะคุณผู้ชมเจ๋งมากๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันดีกว่านะทุกคนว่ารุ่นไหนเนี่ยมันดีมันเด่นยังไงบ้างสำหรับใครกำลังหาหูฟังงบประมาณเนี่ย สองถึงสามพัน บาทแบบ High Res ไม่เกินนี้นะมาดูกันดีกว่าว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างเริ่มต้นจากตัวไหนก่อนดีอืมอืมอืม เอาตัวที่เราคิดว่าเสียงดีสุดก่อนกันแล้วกันไปค่ะ Engine สี่ นี่นะคะหน้าตาของ Engine สี่ ของเราเห็นไหมคะตัวเน้นเสียงเพลงเป็นหลักเลยนั่นเองนะโอ้โหนี่ก็ดีไซน์ตัวนี้จะแตกหน่อยจะเห็นว่ากล่องเป็นสีดำตัวอื่นจะมีความเป็นสีเงินสี silver อะไรเงี้ยระยิบระยับนะคะสำหรับตัวนี้ท่านผู้ชมหน้าตาเขาจะมีความมันวาวนิดนึงนะก็จะจับเราในมือหน้านิดนึงโอ้โห หรูหราสะเดวไหมลูกวัยรุ่นนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูหน่อยว่าสเปคแล้วก็เนื้อเสียงต่างๆเป็นไงบ้างค่ะสำหรับหูฟัง SoundPEATS Engine สี่ ตัวนี้นะคะหรือ Engine สี่ เนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะและนี่คือสเปคทั้งหมดที่ขึ้นมาให้เลยสำหรับตัวของ Dynamic Driver ตัวนี้จะเป็นแบบ Dual Dynamic Driver อ่าเห็นไหมมันจะมี สอง อันนะแบบ หก มิลแล้วก็ สิบ มิลใช่ไหมตัวนี้ก็จะมีไมโครโฟนเนี่ยข้างละ หนึ่ง ตัวบอกเลยว่าตัวนี้เน้นในเรื่องของเสียงนั่นเองนะคะแล้วก็รองรับ game mode ที่มีค่า latency อยู่เพียงแค่ เจ็ดสิบ millisecond เท่านั้นรองรับทั้ง Hi-Res แล้วก็ แอล แดค อีกด้วย สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน SoundPEATS ได้นะคะสำหรับ SoundPEATS Engine สี่ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเบสหนาแน่นนะคะหนึบมากๆ ลงลึกมวลใหญ่กระชับลูกกลางค่อนข้างหนา แม้แต่ทีมงานของ Step Geek เองที่ได้ทดสอบเนี่ยยังบอกเลยว่าเออว่ะพี่รุ่นนี้เสียงของมันเนี่ยสุดยอดเลยเบสเนี่ยเป็นลูกใหญ่แต่ว่าไม่ได้กลบรายละเอียดของเสียงอื่นๆนะคะ ฟังแล้วเนี่ยใส่สบายเสียงดนตรีรอบด้านทำได้ดีนะคะมีความแหลมใสเคลียร์เสียงร้องคมชัดตรงที่ว่าเบสก็ใหญ่แล้วก็เก็บตัวเร็วแต่ว่าตัวเสียงร้องก็ยังดีด้วยนะคะด้านเครื่องดนตรีเนี่ยปลายเสียงจะมีความแห้งเล็กน้อยนะให้รายละเอียดเสียงเครื่องเล็กๆน้อยๆต่างๆบนเวทีเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ soundstage กว้างใช้ได้นะคะไม่มีความรู้สึกว่าแคบเลยเสียงร้องดูพุ่งดนตรีโดดเด่นมิติกังวานลึกแล้วก็แยกรายละเอียดเสียงต่างๆได้ดีค่ะอ่ะนี่คือตัวแรกที่ต้องบอกเลยว่าเสียงดีอ่ะจากทีมงานของ Step Geek บอกกับกันเลยว่าตัวนี้คือ เสียงก็คือเน้นเสียงมานะคะโดยเฉพาะแล้วดูได้ลองฟังแล้วก็โอ้โหอันนี้น่าจะชาวร็อกได้นะร็อกแบบยานะวงร็อกนี่เช่นวงอะไรบ้างเอ่ย เยอะเลยนะ <laughs> เยอะเลยอย่างว่าเราชอบ One Ok Rock อย่างเงี้ยก็ดีมากอย่างอย่างเมืองไทยได้ดูเดี๋ยวชอบตอนนี้ก็ชอบหลายวงอย่างก็ถ้าคุณเห็นว่าได้ดูชอบอะไรก็มี Silly Fools นะแล้วก็ The Darkest Romance อะไรเงี้ยที่ชอบที่แบบจะเห็นคอมเมนต์ได้ดูบ่อยๆ Three Man Down Tilly Birds อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่เราพูดไปว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณฟังเพลงจาก YouTube มันอาจจะเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณต้องไปฟังในพวกสตรีมมิ่งที่มีเขาเรียกว่าต้นทางเสียงที่ดีด้วยเช่น Tidal Spotify แล้วก็ Apple Music อ่า Apple Music ใน Android โหลดได้ด้วยนะวัยรุ่นนั้นพวกนี้ต้นเสียงมันจะดีมากๆแล้วถ้าเกิดเราฟังจากตรงนี้เราจะได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นบางคนบอกพี่ผมไปเปิดจาก YouTube เปิด แอล แด ซี อะไรไม่ค่อยมีความรู้สึกแตกต่างเลยอันนี้รายละเอียดเสียงมันไม่มีอ่ะมันก็เหมือนเหมือนคลิปแบบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเราทำคลิปมาสมมติสีแบบแปดบิตกับสิบบิตอย่างเงี้ยคุณไปทำสีมันก็ต่างกันเหมือนกันดังนั้นถ้าต้นทางมันดีเนี่ยนะเราก็จะปรับแต่งได้เยอะฟังได้เยอะรายละเอียดได้เยอะดังนั้นรุ่นนี้เน้นในเรื่องของเสียงเพลงเป็นหลักใครอยากฟังเพลง High Res เสียงดีในสี่ตัวนี้นดุจเชียร์ Engine สี่ ค่ะ ต่อมาเป็น Mini Pro เอช เอส กันบ้างนะคะเป็นหน้าคุณผู้หญิงสุดสวยคนนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังแบบนี้อ่ะให้ดูตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่หน้าตาดูดีมากเลยทีเดียวนะคะ SoundPEATS ก็จะเป็นดีไซน์กล่องประมาณนี้อยู่แล้วเนาะจะเห็นว่าจะมีทั้ง แอล แด ซี เห็นไหม High Res Audio นั่นเองนะคะเอาเราดูหน้าตาตัวนี้นิดนึงแล้วกันนะสำหรับ Mini Pro เอช เอส นะคะตัวนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการกันน้ำแบบใส่อาบน้ำได้นะ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะคะแล้วก็ขอดูหน้าตาก่อนนี่โอ้หน้าตามันคล้ายๆกับไอตัวนั้นนะคุณผู้ชมที่เราเคยรีวิวไอตัวน่ารักน่ารักนะคล้ายๆนะคะแต่นี่สีดำก็อ่ะสวยดีนะคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกไปแต่ว่าตัวนี้มีหนึ่งอย่างที่เราต้องบอกคุณผู้ชมก็คือรุ่นนี้รองรับเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง ในขณะที่ตัวที่เหลือเนี่ยทั้งหมดจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม โอเคเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าสเปคแล้วก็เนื้อเสียงเขาเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคุณผู้ชมราคาของเขานั้นจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะสำหรับ Dynamic Driver ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบ มิลนะคะแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยจะมีข้างละสามตัวนะคะตัวนี้แล้วก็กันน้ำนะคะ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า Game Mode เจ็ดสิบ millisecond เท่ากันเลยนะคะกับตัวก่อนอันนี้แล้วก็รองรับทั้ง High Res แบบ แอล แด ซี นะคะสำหรับตัวของเนื้อเสียงเนี่ยตัวนี้เบสจะหนาเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้หนาเท่ากับตัว Engine สี่ นะให้แรงปะทะแบบหนักหน่วงมีความกระชับเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีสำหรับรุ่นเนี่ยเราคิดว่าตัวนี้น่าจะโดดเด่นที่ย่านกลางนะก็คือมีความโปร่งใสเคลียร์ของเนื้อเสียงเนี่ยชัดเจนแยกเสียงร้องกับเครื่องดนตรีได้ค่อนข้างจะคมชัดเพราะว่าตัวนี้เนี่ยย่านแหลมจะค่อนข้างเสียงคมมากๆปลายเสียงแหลมเคลียร์นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยฟังนานๆเนี่ยถึงมันจะแหลมมากแต่ว่ามันไม่รู้สึกว่าบาดหูสักเท่าไหร่นะคะ soundstage เนี่ยจะไม่ได้กว้างเท่าตัว Engine สี่ นะคะจะแคบลงมาเล็กน้อยนะคะแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เสียงร้องอยู่ด้านหน้าแยกเสียงเครื่องดนตรีรอบข้างได้ดีนะคะก็สำหรับคนที่จะซื้อตัวนี้เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับสายที่เน้นเสียงเคลียร์ใสนะถ้าเป็นเพลงไทยนึกถึงคุณเอิร์ธคุณเอิร์ธอะถ้าวันหนึ่งฉันหายไปอะไรเงี้ยน้องบีนภัสสรคุณอิงค์วรันธรอะไรเงี้ยจะแบบเป็นแนวเพลงแบบใสๆหน่อยถ้าเป็นผู้ชายก็คุณเจฟซาเธอร์อย่างเงี้ยค่ะดีหรือว่าอ่า Tilly Birds ก็โอเคนะใช้ได้อยู่ก็คือสายแต่ว่า Tilly Birds จะมีความแบบ ร็อกแบบอังกฤษนิดนึงแล้วต้องมีความแบบ alternative นิดนึงเออเราคิดว่าก็จะเป็นแนวแบบใสๆเคลียร์มากกว่าตัวนี้นะคะก็จะไม่ได้แบบเน้นเบสที่ลูกใหญ่มากแต่ว่าเบสก็ไม่ได้น้อยจนเรียกว่าไม่มีนะคะอ่ะใครสนใจตัวนี้นะสำหรับตัวของ Mini Pro เอช เอส นะตัวนี้นะดูใส่กล่องกลับด้านไม่เป็นไรนะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้จะมีบลูทูธ ห้าจุดสอง นะต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กันน้ำได้แบบ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ตัวเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือใครอยากแบบเน้นแบบออกกำลังกายเหมือนนดุจเนี่ยมันนี่ใส่ชุดเออออกกำลังกายไปวิ่งอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวเหงื่อกลัวอะไรแล้วก็เสร็จปุ๊บก็นั่นนะคุณราดน้ำล้างหน้าตู้มตามไปได้เลยนะคะเต็มที่ก็คือก็ไปล้างหน้าตู้มสาดน้ำมันก็ไม่ไปกลัวว่ามันจะเป็นอะไรนะคะแต่อย่าไปดำน้ำนะคุณไม่มีหูฟังอะไรออกมาดำน้ำดำน้ำจะได้ยินเหรออย่าไปทำนะ อ่ะเดี๋ยวก็จะไปสองตัวสุดท้ายนะสั้นๆก็คือสองตัวนี้ Engine สี่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้นไมโครโฟนเท่าไหร่นะคะตัวนี้ไมโครโฟนสามตัวก็ดีขึ้นมาแต่ว่าหลักๆก็จะยังไม่ได้เน้นเข้ากับตัวที่ไมโครโฟนดีที่สุดตัวที่เรากำลังจะให้คุณผู้ชมได้ดูตอนนี้ก็คือนี่ค่ะดึง ผิด หน้าตานี่เหมือนกันเลย นะทักท้วงกันใหญ่คือถ้าเราเห็นหน้าตาจะดีมากแล้วเราเห็นแต่หน้าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเต็มไปหมดแล้วเราก็แบบฉันงงนะนี่กลับด้านกลับหัวมั่วไปหมดอ่ะมาถึงตัวที่บอกว่าเน้นในเรื่องไมโครโฟนสักทีนะคุณผู้ชมเมื่อกี้คือมุกเท่านั้นนะคะวันนั้นไปสั่งชานมไข่มุกขนาดว่าพี่ชานมไข่มุกที่หนึ่งอ่ะเพิ่มมุกไหมคะอย่างสีเหลือง yellow นี่เพิ่มมุกเพิ่มมุกอ่ะตัวนี้นะคุณผู้ชม Capsule สาม Pro นะครับนี่นะคะหน้าของคุณผู้ชายสุดหล่อคนนี้ Capsule สาม ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของไมโครโฟนเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็นะจะเห็นว่ามีระบบการตัดเสียงนะ Hybrid Active Noise Cancellation มาเลยนะก็คือแบบเน้นในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนต่างๆแล้วไมค์เนี่ยเราเคยบอกว่าหูฟังที่มีไมค์แบบนี้เขาเรียกว่ามีก้านมีก้านจะไมโครโฟนดีกว่าพวกที่ไม่มีก้านอ่าดังนั้นอันนี้ก็คือเน้นในเรื่องของไมโครโฟนต่างๆนะคะอ่ะคุณผู้ชมดูนี่นะคะนี่คือหน้าตาของเขาสำหรับตัวของ Capsule สาม Pro นะคะเอ๊ะดูแคปซูลยังไงบ้างนะคะเปิดผิดด้านเย้ากันนี่บอกว่าสวยมากนะคะหน้าตาดูดีมากเห็นแล้วว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหหน้าตาแบบพรีเมียมหรูหราดูมีคลาสดูมีซาวมากๆเลยนะคะราคาเนี่ยจัดไปนะตัวนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทคือเพิ่มมาสองร้อยบาทแต่ว่าคุณได้ตัวที่เน้นมาในเรื่องของไมโครโฟนเป็นหลักโดยไมโครโฟนข้างละสามตัวนะคะมีแม้กระทั่ง anti wind noise design นะก็คือเขาบอกว่าเป็นดีไซน์กันลมมาให้นะมี feed forward microphone นะครับแล้วก็มี feedback นะคะไมโครโฟนแล้วก็ talk microphone นั่นเองตัวนี้เนี่ยเป็นไมโครโฟนสามตัวที่คุณภาพสูงมากๆไปฟังเสียงกันนิดนึงดีกว่าไปค่ะ
และนี่ก็คือการทดสอบไมค์ของ SoundPEATS Capsule สาม Pro นะครับฮัลโหลครับ พี่ปีนได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
เสียงไมค์เป็นไงบ้างครับ
เสียงไมค์ชัดเจนดีครับ
โอเคเนาะไม่มีเสียงอู้อี้ไม่มีเสียงอะไรใช่ไหม
ไม่มีนะครับ
แล้วเสียงรบกวนได้ยินไหมเอ่ย
อืมแทบไม่ได้ยินเลยครับ
อ่ะโอเคครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
และนั่นก็คือตัวอย่างเสียงนะทุกคนก็อันนี้ก็คือถือว่าดีที่สุดของหูฟัง True Wireless ในราคานี้แล้วนะต้องบอกอย่างนี้นะ แล้วก็ตัว game mode นะฮะเจ็ดสิบ millisecond เท่ากันเลย แล้วก็รองรับ Hi-Res แอล แดก เหมือนกันนะคะ ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน SoundPEATS เหมือนกัน และรุ่นนี้เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม พร้อมกับ Hybrid Driver สิบสองมิลลิเมตร Bio Coated Dynamic Driver ด้วยนะครับก็เป็น driver ขนาดใหญ่ สิบสอง มิลเลยทีเดียว คราวนี้มาดูเรื่องเสียงกันบ้าง เรื่องเสียงของ Capsule สามเนี่ยจะเน้นไปที่เบสขนาดกลางนะให้เสียงกระเดื่องที่ชัดเจนกระชับ แล้วก็เก็บตัวได้เร็วนะ แล้วก็เสียงตัวนี้เนี่ยมี Impact แรงปะทะที่กำลังดีใช้ได้นะคะย่านเสียงกลางแล้วก็แยกเสียงร้องเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีลายเบสกีตาร์ไฟฟ้าต่างๆนะคะตัวนี้เนี่ยให้รายละเอียดที่ดีนะเรารู้สึกว่ามันมันเก็บในเรื่องของ detail แล้วก็รายละเอียด แล้วก็ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของ sound stage ที่ค่อนข้างจะกว้างนะคะทำให้เราฟังเพลงแล้วก็จะดูรู้สึกว่าแบบเก็บรายละเอียดเล็กๆอ่ะพวก hi-hat พวก snare อะไรเงี้ยเขาบอกมาเลยนะว่าแบบขึ้นดนตรีที่แบบเสียงแหลมๆเล็กๆปลายเสียงเล็กๆเนี่ยจะได้ยินที่ชัดขึ้นนะคะก็คือตัวนี้พูดง่ายๆคือเน้นเก็บ detail ของพวกเครื่องเสียงต่างๆ ที่มันมีความแบบเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยนะคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมนั้นเหมาะกับใครบ้าง อันนี้ก็ตอนแรกดูดูหน้าตาเขาเนี่ยน่าจะเป็นชาวร็อกเนาะแต่พอฟังไปฟังมาปุ๊บเนี่ยกลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะกลับรู้สึกว่าเป็นหูฟังที่เน้นในเรื่องของ detail แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงแนวคลาสสิกแล้วนะ acoustic folk song เนี่ยน่าจะชอบกันเพราะ folk song จะมีแบบอารมณ์ percussion อะกริ๊งเนี่ยคุณผู้ชมสมัยก่อนนะนุ่นเล่นนะหัวตีมองตุ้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 งคริ้งมาเลยในทีหนึ่งก็ก็เป็นความรู้สึกที่ดีในการฟังเพลง อันนี้ก็แล้วแต่แนวนะคะแล้วก็ตัวนี้รองรับ แอล แดก ที่เราจะบอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าเป็น แอล แดก นะคะแต่อย่าลืมนะเหนือสิ่งอื่นใดย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้นเสียงต้องดีก่อน ก็คือควรจะฟังจากสตรีมมิ่งที่มีคุณภาพสูงด้วยนะคะ Tidal Spotify Apple Music อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าเป็น YouTube Music ก็จะแบบธรรมดามากๆเลยนะโอเค ก็ไปลองหาฟังกันดูนะผู้ชมเพราะว่าจริงๆอย่างที่เราพูดไปว่าหลายๆคนซื้อหูฟังราคาดีไปแต่ว่าต้นทางไม่ค่อยดีก็จะรู้สึกว่าแบบฟังแล้วจะแบบมันจะเอ๋อะ อะไรเงี้ยเออแต่พอเราฟังพวก Hi-Res หรือเสียงสูงเนี่ยก็ดีนะจริงๆ Huawei Music ก็มี มีคุณภาพสูงกันนะ อ่ะลองไปฟังกันดูกันได้นะคะ อันนี้ก็จะมาเน้นในเรื่องของไมโครโฟนเป็นหลักที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปว่าเสียงค่อนข้างดีนะใครอยากได้แบบไมโครโฟนดีๆหน่อยเนี่ยตัวนี้โอเค ก็สมกับตัวมันนะตัวมันก็เก็บเก็บ detail รายละเอียดเนาะแล้วก็ไมโครโฟนตัวนี้ก็ดีด้วยจะได้จำง่ายๆนะคะอ่ะอยากได้ไมค์ดีต้องซื้อ Capsule สาม Pro ค่ะ มาที่ตัวสุดท้ายกันบ้างนะคุณผู้ชมตัวนี้ Opera ศูนย์สาม นะก่อนหน้านี้ได้ดูรีวิวตัว Opera ศูนย์ห้า ไป ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนแรกมาปุ๊บเอ๊ะรุ่นเดิมหรือเปล่านะเพราะหน้าตามันต้องบอกว่าคล้ายๆเลย จริงๆหน้าตาเนี่ยจะพูดว่าคล้ายก็ไม่เชิงนะนดุจว่ามันน่าจะเหมือนกันด้วยซ้ำหรูหราหล่อเท่จำได้ว่าตัวนี้เหมือนที่ได้ดีไซน์ไปแบบมหาศาลจากนดุจอะ <laughs> คือเป็นหูฟังที่แบบออกแบบได้หล่อมากอะผู้ชายผู้ชายตัวเนี้ยเอางี้แมนแมนเลยหูฟังแบบแมนแมนหล่อๆเลย แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกกันว่าเหมือนกันเลยกับศูนย์ห้าก็คือน้ำหนักมีคนพูดเยอะว่าเออน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะจริงๆตอนเรารีวิวศูนย์ห้าแล้วดุจพูดนะว่าน้ำหนักมันแอบมีไม่ได้บอกนะอู้ยหูฟังเบาใส่สบายไม่ไม่ใช่พูดเลยนะเราเออมันแอบมีน้ำหนักนิดหนึ่งเหมือนกันแต่ถามว่าเออมันหนักจนแบบว่าหู เอียงไหมมันก็จริงก็คงไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยบางคนก็เวอร์ไปก็โอเคเราชอบแล้วกันเอาเป็นว่าคือพอมันมันมีความใหญ่ปุ๊บมันก็เลยมี driver มีอะไรต่างๆที่มันแบบใหญ่ตามไปด้วยไปดูสเปคค่ะสำหรับตัวของ SoundPEATS Opera ศูนย์สาม ตัวนี้นะคุณผู้ชมดูสเปคกันก่อนนะครับตัวนี้เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม แล้วก็เป็น Dual Hybrid Driver ด้วยตัวเมื่อกี้เนี่ยตัว Capsule สาม เป็น Hybrid Driver ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เป็น Dual Hybrid Driver โอ้โหเป็นไงเสียงอลังการไหมตัวนี้มีไมโครโฟนอยู่สองตัวนะคะคือถ้าเน้นกับตัว Capsule สามเนี่ยจะว่าตอนนี้จะมีแค่สองตัวเท่านั้นนะคะแล้วก็มีตัวการตัดเสียงรบกวนต่างๆที่ดีนะคะแต่ว่าเนื้อเสียงของตัวนี้เนี่ย Opera ศูนย์สามเนี่ยต้องบอกว่าให้แรงกระแทกแบบชัดเจนมากเบสเนี่ยลูกใหญ่กระหึ่มเสียงกระเดื่องนี่ดังตุ๊บตุ๊บคุณผู้ชมเสียงเตะกันตอนดูหนังนี่ดังตับตับปับปักโอ้โหคือแบบเออมันมันตัวมันใหญ่อะต้องบอกหูฟังมันอันเบลเลอร์เบล่าคุณผู้ชมแต่ว่าเนื้อเสียงเนี่ยมันก็จะต่างกันไปนิดนึงคือตัวนี้มันจะมีการขับเสียงโน้ตสูงกับโน้ตต่ำเพราะว่ามันมีเป็น Dual Hybrid Driver ใช่ไหมมันก็เลยแยกเครื่องเสียงต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจนทั้งตัวโน้ตสูงโน้ตต่ำเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีเสียงแหลมเนี่ยกังวานมาก detail ต่างๆชัดเจนขึ้นนะคะตัวนี้เนี่ยเราว่าถ้าถามว่ามันเป็นยังไงบ้างเราว่าตัวนี้มันเน้นในเรื่องของเบสก็จริงแต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Engine โฟร์ เนี่ย Engine โฟร์ เบสมันจะเพราะกว่านะในความรู้สึกของเราแต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วตัวนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นในตัวของรายละเอียดเสียงที่ค่อนข้างจะเก็บได้กว้างกว่าเนาะ Engine โฟร์ ราคาตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเหนือกว่า Engine โฟร์ ตรงไมโครโฟนด้วยนะคะแล้วก็ตัว Dual Driver เนี่ยมันจะมีเสียงที่ เฉพาะตัวมากๆนะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อ Opera ศูนย์สาม ไปเนี่ยมันจะมันจะมีเสียงที่เป็นเฉพาะตัวเขาเพราะว่าตัว driver ที่มันแยกออกมาเป็นคู่เนี่ยมันมันให้เสียงที่เฉพาะตัวมากๆเลยแตกต่างออกไปคือตัวเนี้ยพอ driver มันแบบมันเป็นคู่มันมันก็มีตัวของ Balance Armature มีทั้ง Dual Hybrid อะไรเงี้ยแล้วทำไมพี่ถึงบอกว่า Engine โฟร์ เนี่ยเสียงดีสาเหตุก็เพราะว่านดุจกับทีมงานลงความเห็นตรงกันตอนฟังว่าคือตัวเนี้ยมันเน้นในการแยกรายละเอียดเสียงแต่ถ้าคุณฟังแล้วอยากให้มันกลมกล่อมเออ มันจะแบบเหมือนกลมกล่อมเหมือนเติมผงชูรสไปนิดนึงอะไรเงี้ยเราว่า Engine โฟร์ มันจะแบบมีความกลมกล่อมมากกว่าเพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าการแยกรายละเอียดเสียงมันจะได้ยินเสียงบางอย่างที่มันชัดด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันอยู่ที่สไตล์นะคนชอบไม่ชอบยังไงมันแล้วแต่บางคนก็ชอบ detail เยอะๆเนี่ยเราว่า Opera ศูนย์สาม ก็จะถูกใจมากกว่าเพราะ driver นี่แบบยิ่งใหญ่อลังการหูฟังอันแบบเบลเลอร์เบล่าอะไรเงี้ยใส่เข้าไปมันก็จะแบบเอามันจะมีการเก็บ detail ที่ที่เนียนกว่าเยอะมากแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบเออฟังแล้วมันมันพุ่งแล้วมันกลมไปทางเดียวกันอะเราว่าทางทีมงานได้ดูชอบ Engine โฟร์ มากกว่าเท่านั้นเองนะคะนะถ้าจะเน้นในเรื่องของรายละเอียดเสียง detail แต่อย่าลืมว่าตัวนี้ไมโครโฟนดีกว่า Engine โฟร์ ค่อนข้างเยอะมากๆดังนั้นนี่ก็คือตัวเลือกทั้งหมดนะคะสี่ตัวนี่ของ SoundPEATS นะฮะเอาหน้าคุณผู้ชายไปออกไปก่อน กลับไปใครเป็นคนออกแบบเนี่ยปะโทสำหรับสี่ตัวนี้นะผู้ชมก็จะเป็นหูฟัง Hi-Res ของ SoundPEATS ในงบประมาณ สองพัน ไม่เกิน สามพัน บาทนะคะใครที่จะซื้อตัวไหนก็เราจำแนกไว้หมดแล้วว่าแต่ละตัวนั้นโดดเด่นอย่างไรบ้างนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะวันนี้ผมว่าจะไปซื้อหูฟัง SoundPEATS กันแบบเยอะๆเลยนะจ๊ะเพราะว่าลดกันบ่อยด้วยนะคะโอเคหลับฝันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะโอยาซึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย